สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาอยู่กันในเกม Tom and Jerry Chase นะคะ กับช่อง Im and Earth ค่ะ แล้วก็วันนี้เกมที่หนูจะมาถ่ายคลิปก็คือเป็นเกม Tom and Jerry Chase นะคะ ก็ก่อนหน้านี้หนูก็ได้ลองเล่นมาบ้างนะคะ แล้วก็เราเข้าไปดูในเกมกันเลยค่ะ ก็นะคะครั้งนี้จะมีหนูจะ ให้พี่ชายของหนูมาเล่นด้วยนะคะ ก็ เงินตรงเนี้ยค่ะ ที่เป็นเหรียญทองตรงนี้จะใช้ในการซื้อตัวละครค่ะ ถ้าเกิดต้องการซื้อตัวละครก็ให้กดมาที่ร้านค้า จะมีคำว่าตัวละครก็กดเลยค่ะ จะมีตัวละครหลายตัวนะคะทั้งเป็นของแมวกับ หนูนะคะ ก็ เกมนี้จะคล้ายๆกับ การ์ตูนเรื่อง Tom and Jerry Chase ที่เห็นได้ตามปกติเลยค่ะ แล้วก็ เมื่อเข้าเกมมาจะมีการศึกษาพื้นฐานให้นะคะ เพื่อเป็นการสอนวิธีการเล่นค่ะ แต่ไม่เอาอ่ะหนูขี้เกียจแล้วอ่ะ ก็ระหว่างถ่ายคลิปอาจจะมีเสียงคุยกันนิดหน่อยนะคะ พี่เอิร์ธ กดใจมาหน่อย ก็วันนี้หนู login ไปเรียบร้อยนะคะ เรียบร้อย พี่ชายหนูมาละ เย้ กรอบสีทอง ตัวละครของหนูกับพี่ชายหนูจะชื่อคล้ายๆกันนะคะ แล้วก็แต่ละวันจะได้ของมาใหม่ด้วยนะคะ ตอนนี้หนูก็ได้เป็นรูปเจอรี่ใหม่มาค่ะ ได้มาใหม่ประมาณ3แบบงั้นหนูเปลี่ยนเป็นเหมือนเดิมแล้วกันพี่เกียจ เดี๋ยวสิ โหมดคลาสสิก โอเค นี่ค่ะก็จะเข้ามาเรียบร้อยนะคะ ตัวเกมเขาจะสุ่มคนมาให้นะคะ ว่าจะให้เราเล่นกับใครบ้าง ของหนูตัวละครทั้งหมดที่หนูจะใช้ได้มีประมาณนี้ค่ะ ของตัวเจอรี่ปกติก็ skin ตามที่ เมื่อเข้าเกมมาค่ะ ก็จะได้ฟรี นักสืบเจอรี่ก็หนูไม่รู้อ่ะจำไม่ได้ ตัวโจรสลัดจะ มีความสามารถในการวางถังระเบิดในการระเบิดจรวดของ แมวนะคะ แล้วก็มีเหรียญด้วยนะคะ ทัฟฟี่คือเป็นตัวที่หนูใช้บ่อยที่สุด แต่ว่าครั้งนี้ หนูอยากใช้เป็นตัวมิเชล เพราะว่าตัวมิเชล skin นี้คือ มันสามารถทำให้เพื่อน ที่อยู่ข้างๆตัวหรืออยู่บริเวณที่เราอยู่ ร่างกายใหญ่ขึ้นได้ค่ะ แล้วก็จะมีอีก skin หนึ่งที่ ใช้ในการก๊อปตัวนี้คือหนูชอบมากๆเลยก็คือมันสามารถใช้แบบ ตัวนี้เอกลักษณ์ของมันคือการที่แบบเราสามารถแปลงร่างเป็นสิ่งของอะไรก็ได้ค่ะแต่ว่าเราไม่สามารถแปลงร่างเป็นชีสได้นะคะ เนี่ยค่ะก็พอเข้าเกมมาเขาก็จะสุ่มด่านมาให้นะคะ หนูเอาเป็นตรงห้องผู้โดยสาร แล้วก็ความจริงแล้วตอนแรกหนูกะว่าจะ ชวนเพื่อนคนหนึ่งมาเล่นด้วยกันค่ะแต่ว่า ดูเหมือนว่าเขาจะไม่ว่างค่ะ แล้วเขาก็เป็นYouTuberคนหนึ่งด้วยแต่ ไม่ว่างพอ หนูได้ไปหาเขาเขาก็ไม่รับสาย ก็เลยไม่ได้พามาเล่นด้วยนะคะ ก็ภารกิจของเราถ้าเกิดยังอยู่ในหุ่นยนต์หนูแบบนี้เราก็ต้องทำการเก็บเค้ก EXP นะคะ น้ำยาแต่ละอย่างมันก็มีเอกลักษณ์ต่างกันนะคะเฮ้ยเหมือนเมื่อกี้อะไรแบบๆว้ายตายแล้ว ว้าย โอเคค่ะชัดเลยเจอแมวเจอแมว ก็พวกอาหารตรงนี้ก็จะใช้ในการฮิวเลือดนะคะถ้าเกิดเราเลือดลด แล้วก็ที่สำคัญนะคะถ้าเกิดเราโดนหุ่นยนต์หนูของเราโดนแมวตีก็คือเรา หุ่นยนต์เราจะพังมาเลยนะคะ ไปต่ออ่ะ ดูเหมือนหมดเวลาแล้วค่ะ นี่คือ skill ที่ทุกคนเห็นเป็นรูปนิ้วแล้วก็ เห็นเป็นรูปนิ้วที่มีสีชมพูอยู่ก็ จะเป็น เรียกว่ายังไง ของที่ใช้ในการแปลงร่างนะเดี๋ยวหนูจะลองทำให้ดูนะคะหนูจะแปลงร่างเป็นขวด ก็จะมีรูปสัญลักษณ์ตรงนี้นะคะเมื่อกดลงไปแล้วปิ้งหนูก็จะแปลงร่างเป็นสิ่งของนั้นค่ะ แล้วก็ตัวนี้หนูชอบมากเลย ตัวนี้เราสามารถใช้ในการหลอกแมวได้ค่ะ เพราะว่าอุ๊ย ดูเหมือนจะมีคนผลักชีสอยู่ ปึ๊บช่วยเขาผลัก ดูเหมือนว่าหนูจะ ยังไม่ได้ค่ะหนูต้องแปลงร่างกลับก่อนถึงจะช่วยคนอื่นผลักชีสได้นะคะ โอ้ผลักไปได้เยอะเหมือนกันแฮะ แล้วก็นะคะแต่ว่ายังไงหนูก็ชอบตัวทัฟฟี่มากกว่าเพราะว่า ตัวทัฟฟี่เราแบบมันมีจรวดให้แล้วเราสามารถใช้ในการช่วยคนอื่นได้ด้วยแต่ว่าแบบนี้หนูก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ เพราะว่าเราไม่สามารถช่วยคนอื่นได้เราต้องใช้ปลาของแบบนี้นะคะ กันเร็ว หนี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  หนีด่วนหนีด่วน โอ้ยเดี๋ยวโดนแมวค่ะ ปิ้วอ่ะนี่สุดเหรอ ไอ้นี่ เอาเข้าท่อตรงนี้ไม่ได้ ถ้าเกิดเลือดเราลดลงไปแบบนี้นะคะเราต้องแบบหาอะไรกิน อย่างเช่นอันนี้ค่ะจะเป็นคล้ายๆนมหรือเปล่าเออใช่นมนม แล้วเมื่อเราดื่มเข้าไปเราก็จะเลือดเพิ่มนะคะ ปัญหาก็คือหนูไม่ชอบตัวทอมเลยอ่ะมัน แต่ว่าหนูไม่ได้เกลียดตัวทอมขนาดนั้นเพราะว่าตัวที่มันโกงสุดจะเป็นพวกตัวผู้หญิงค่ะ ตัวแมวผู้หญิง เพราะว่าตัวแมวผู้หญิงมันจะแบบ เรียกว่ายังไงอุ๊ย อุ๊ยพี่ชายหนูโดนมัด เอ้าอยู่นู่นด้านบนเอ้าปล่อยแล้วเอ้า คือยังไงอ่ะ พี่เอิร์ธหนูมาแล้ว ดี สวัสดีพี่เอิร์ธ ขอโทษขอโทษ ขอโทษพี่เอิร์ธ แต่มันรู้สึกสะใจอ่ะพี่เอิร์ธ สนุกนะพี่เอิร์ธ ฉันแกล้งพี่ชายตัวเองสำเร็จ อุ๊ยแมวเวรกรรมแมวแมวอย่าเข้ามานะ ไม่อย่าเข้ามา อย่าเข้ามานะเจ้าแมว ไม่ แมวไม่ตาม แมวสนใจกันหน่อย เอ๊ะแปลงร่างดีกว่าแปลงร่างจริง เค้ก พี่เอิร์ธหนูแปลงร่างเป็นเค้ก เฮ้ยเอาอีกอะ ทำไมพี่เอิร์ธโดนมัดบ่อยจังเลยอะ ไปหาไปหา เอ้ยอีแมวไอแมวน่าเกลียดเกลียดแมวเกลียดแมว พี่เอิร์ธหนูมาช่วยแล้ว แกล้งดีกว่าเอานี้เอานี้ อ่ะฉันแกล้งแมวฉันแกล้งแมว อึ๊บนี่ไง ไอ้แมวไอ้แมวกระจอก สนุกสนุก แกล้งแมวสนุกจังเลย แกล้งแมวต่อดีกว่า อุ้ยขอโทษ สวัสดีเพื่อน อยากไปร่างเป็นสีดำแต่เสียดายไปไม่ได้ ไม่งั้นเพื่อนใช้ประโยชน์เราได้เลยอะ เฮ้ยอีนกนี่ เอาตกอีกตกท่อ ทึบทึบทึบ อึ๊บ มีเพื่อนโดนแล้วเหรอ โอ้โหเร็วๆไปช่วยเพื่อน ฮึบหักเรียบร้อย แป้งอันนี้ไม่ควรไปยุ่ง เฮ้ย ดูกำแพงกดแล้ว yes เชื่อหน่อยเย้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  ไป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  เฮ้ยกับดักแมว อี นี่แมว อ้า ได้ช่วยด้วย ไม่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  โอ้อะไรอ่ะ yes รอดแล้วรอดแล้ว ไปไปไปเพนเพนเพนหาอาหารก่อนหาอาหาร สวยสวยสวยไม่ นี่ ตู้เย่อะ พี่เอิร์ธเป็นไรไหม พี่เอิร์ธโอเคไหม โอ้ยไอแมวเอ้ยพี่เอิร์ธไปแล้วเหรอ เงี้ยรอด้วย เย้เอา เวรกรรมลืมช่วยเพื่อนไม่ ไม่นะเพื่อน แต่อย่างน้อยแมวก็รอดเนาะกดไลค์ให้ เย้ไปดีกว่ากับทีม เอาดูเหมือนเพื่อนยังอยู่ในเกมเอาเหอะช่าง รับของรางวัลกันดีกว่าเย้ แข่งฤดูกาลภารกิจรับทั้งหมด อุ๊ย เอายังไม่ทันกดรับเลยอะไรเนี่ยช่าง เอาไป น่ากระบี่ลิลลี่แล้วกันชอบแกล้งคนอื่นค่ะ <laughs> ดิฉันชอบแกล้งคนอื่นเฮ้ยมีผู้หญิงสอง ชายสองเอ้ยชายสามดิ ขอร้องอย่าใช้ตัวหญิงเลย ขอร้อง คุณ B B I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  W เออยังชั่วไม่ใช่ตัวผู้หญิง แมวผู้หญิงร้าย น่ากลัวมาก ได้แกล้งแมวให้เต็มใจให้สะใจแล้ว ก็ดาวน์โหลดดิ โอ้ดาวน์โหลดจะเสร็จเป็นคนแรกอีกแล้วอ่ะ มีคนที่สามเหรอ ใครอ๋อซิดนีย์ ทีนี้คนที่เล่นคือสุดคือซิดนีย์เอ๊ะเดี๋ยวนะ ทำไมคนที่เล่นเป็นผู้ชายแต่ดันเล่นตัวผู้หญิงอะแปลก ดิฉันขอไปห้องภาพยนตร์ค่ะ อยู่ข้างๆพี่เอิร์ธเลยเย้ แล้วก็ส่วนเรื่องของชื่อช่องที่ตั้งขึ้นมาได้ก็คือ จากชื่อของหนูที่ชื่อว่าอิ่มแล้วก็ชื่อของพี่ชายหนูนะคะ ที่ชื่อว่าเอิร์ธ ที่แปลว่าโลก ไหน อ๋อเหมือนเดิมทุเรศ อะไรแม่ ทำไมเป็น เอ๊ะแต่ไม่เหมือนเดิมนี่ เอ้ยอันนี้ชอบเขาชอบเขาถูกใจสิ่งนี้ไปเก็บยา <laughs> อุ๊ยอุ๊ยอย่าบอกว่าสัญญาณเจอแมว ชัดเลย นั่นแหละนั่นเลยว่าแล้วทำไมมันดังแปลกๆ ว่าแล้วสวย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  สวยแล้ว สวยแล้วสวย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 หนักมากไป โอ้ยยังชั่วกลับรังก่อน อย่างที่กลับเมืองไปก่อนพี่เอิร์ธไปไหน ห้องกัปตันฮะ พี่ทำไมฉันตัวเรียวยาวจังเลย แมวมาสิจ๊ะ ทำไมฉันตัวสั่น ที่ฉันออกจะหญิงแกร่งนะทำไม ฉันดูแบบกลัวมาก โอ้ยที่ถืออย่างเท่อะ อุ้ย เท่แต่ดันตัวสั่น เดี๋ยวนะนี่ใครปาเนี่ย ไอ้พวกนี้ คิดยังไงถึงเอาของปาเต็มพื้น อ๋อพี่เอิร์ธไม่พี่เอิร์ธห้ามลงนะ พี่เอิร์ธ หนูช่วยแล้วพอดีหนูช่วยแล้วพี่เอิร์ธอะ ไปเลยเห็น แมวแมว แมวอยู่ไหนอะ ไหนเจอแมวปะ อะพี่เอิร์ธโดนอีกแล้วเหรอ เอาอีกแล้ว กินอาหารกันดีกว่า เย้ แล้วก็นะคะ รู้สึกว่าไอ้ตัวที่มันเป็นเค้กอะมันดีมาก มันดีสุดเลย เรื่องของการฟื้นเลือด เพราะว่า ตัวของอ่ะอุ๊ยมีกา เพื่อนมานี่ มานี่เลย นี่ มา นี่ต่อ ไปลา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  ลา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  แมวมาไหม มาไหมไอแมว มามาน้องแมวมาเร็วเร็วมามา มาให้แม่บูหน่อย แม่หนู ให้แม่บูหน่อย อุ้ยเห็นกับคุณหมาคุณหมาอย่าทำอะไรเกานะ เวน เวน เวนละ แมวมันมาโอเคพี่เอิร์ธ ส่งขึ้นหน่อยโอเคทำไม พี่เอิร์ธไปไหนอ๋อลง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 ด้วยไปด้วยพี่เอิร์ธหนูไปด้วย ขอไปด้วย ไปไหนอะ ไปไหน พี่เอิร์ธจะไปไหนอะ ไปไหน ไปไหนจะไปไหน พี่เอิร์ธจะพายไหน ยูจะพายไหนฮะ เก็บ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 เดี๋ยวหนูคุ้มกันเองเดี๋ยวหนูคุ้มกัน ของพี่เอิร์ธจะไม่มีเสียงพูดนะคะเพราะว่าไม่รู้ทำไมแต่ไม่ยอมพูด เอาแล้วก็อยู่คนละชั้นค่ะ นั่งเล่นกันอยู่คนละชั้น เอาอยู่ไหนด้านไหนอะเอาด้านนี้โอเค โห ใช้ศอกดัน เดี๋ยว เอ๊ะนะเรามีน้ำยากันน้ำยาล่องหนนี่นะ อึ๊บ อึ๊บ พี่เอิร์ธเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนหนูมีอันนึงจะให้ หนูมีน้ำยาอันนึงจะให้ อ้าวเวรกรรมหนูให้ไม่ได้อ่ะงั้นหนูดื่มเองนะ <laughs> น้ำยาซ่อนกาย ก่อนไอแมวไอแมวมานี่เลย ไอแมว แกะกล่องนะ แกะกล่องแกะกล่อง แกะกล่อง คุณซิดนีย์เป็นไงบ้างคะ ไอแมวไอแมวขอยิงหน่อยดิ มันไส้ อี <laughs> ตายไปซะไอแมวไอแมวตายไป ว้ายเวรกรรมไม่ ไม่ ทำไม แมวอย่าทำเขา ไอแมวอย่างน้อยก็ชนะไม่เป็นไรหรอกเนาะ เพียงชั่ว โอ้ได้อยู่ S บวก ให้พี่ชายตัวเองเหมือนเดิมเย้ หนูไม่รู้ว่าคลิปนี้ยาวหรือยังแต่ไม่รู้อ่ะเล่นๆไปก่อนละกัน เพื่อความสนุก อัพของ อัพของ ว้าวได้เงินเยอะ ทั้งที่ตอนแรกอุตส่าห์เสียเงินซื้อไอ้ตัว เด็กไป เจ๋งเจ๋งเจ๋งอย่างน้อยก็ได้ของดี อันนี้ต้องรอเลเวล100เดี๋ยวซิเราเลเวล 15อย่างน้อยก็ได้เลขที่ตัวเอง ว้าวสวยสวยเวอร์เดี๋ยวนะ ตัวนี้มันนางแมว มันไม่ใช่หนูอ่ะ ว้าวสุดยอดสุดยอดได้เทียมใหม่ได้เกรด A ด้วยว้าว เนี่ยตัวนั้นเราได้อย่างเนี้ยไอตัวแมวผู้หญิง เดี๋ยวก่อนนะ แมวแมว ดูมันยังไม่ได้ค่ะ สิ่งที่เราได้มาอ๋อนี่ไงเราได้ รู้สึกเราจะได้อันนี้เกรด A เป็นตัวนักแสดงหญิงงามแห่งยุครอโหลดก่อน เดี๋ยวสิงามแห่งยุคว้าวงามจริงอ่ะ สาวสวยดิ E M ไหนดิ ว้าวโอเค ได้นะเพจหายไปแล้ว เอาเถอะ ก็อนุญาตให้ทุกคนลองไปเล่นดูนะคะเพราะว่าสนุกมากๆเลย เล่นกับเพื่อนได้หลายคนค่ะ ส่วนเรื่องของตัวละครที่ว่าอยากเล่นด้วยกันแล้วมันแมวหลายตัวไม่ได้ค่ะได้แมวแค่ตัวเดียวนะคะ ส่วนหนู ได้หลายตัวค่ะ รู้สึกว่ามันแฟร์นะมันแฟร์ ว้าวเป็นของพิเศษพิเศษ อุ๊ใช้ไม่ได้ ทุเรศว่ะ ก็ ถ้าเกิด ครั้งหน้าเพื่อนหนูเขาอ่านไลน์แล้วก็โทรมาเล่นด้วยก็เดี๋ยวครั้งหน้าจะพาเพื่อนที่เป็นYouTuberมาเล่นด้วยนะคะ ก็ครั้งนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมแชร์ให้คนอื่นดูเยอะๆนะคะ บ๊ายบาย กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่อง Im and Earth ด้วยนะคะ